ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เขาไม่ทำอะไรเลยเหรอคนนั้นอะ
ตามนั้นค่ะคุณผู้ชม
อ้าวแม่ไม่ใหญ่อะไม่ใหญ่เลย
โอ้ย ดูเรียบร้อยจัง
เอาก็ปล่อยคุณใหญ่ไปก่อนดูคุยแซ่บโชว์อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
อนุโมทนาบุญค่ะ
สาธุ
ไปดูกันแล้วไปลาบินไปดูสิ
ลูกตาปกติ ไม่มีบาดแผลไม่มีลักษณะการเน่าที่ไม่เท่ากันสองซี่ นะคะแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันมีความเปลี่ยนแปลงหลังตายของศพที่ขึ้นจากน้ำและมันไปค้างอยู่ที่โรงพักก่อนจะไปถึงสถาบันนิติเวชและภาพที่หลุดมันเป็นภาพที่อยู่ในรถมันก็เลยเกิดความเข้าใจผิด หมอได้ดูภาพของคุณหมอจากทุกคนด้วย ได้ดูของสถาบันนิติเวชและก็ได้ดูการผ่าศพซ้ำ สรุปว่าฟันเนี่ยครบค่ะ ไม่มีรอยช้ำไม่มีบาดแผลใดๆ หนังศีรษะกะโหลกศีรษะไม่แตกหนังศีรษะก็ไม่มีรอยช้ำแต่สมองเนี่ยเราต้องดูภาพของสถาบันนิติเวชซึ่งในครั้งนี้สถาบันนิติเวชได้ดำเนินการตรวจอย่างละเอียด นะคะไม่มีใครบังคับให้พูดนะคะ เขาตรวจละเอียดและครบถ้วนจบนะคะ ฟันอยู่ครบค่ะนะคะอาจจะมีสิ่งที่หายไปไม่เกี่ยวกับเรื่องบาดเจ็บมันเป็นเรื่องครอบฟันอะไรประมาณนี้แล้วเราก็ได้คนที่มาดูเนี่ยก็คือเป็นอาจารย์คณะทันตแพทย์เลยนะคะ สองก็คือศีรษะไม่มีบาดแผล และที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่ใครห่วงเรื่องถูกรัดคอบีบคอ จากภาพถ่ายครั้งแรกก็จะเห็นว่าตาเนี่ยไม่มีจุดเลือดออกคือไม่มีลักษณะของการขาดอากาศ นะคะมันก็เป็นตัวช่วยตอบในสิ่งที่ ไม่ได้ผ่าวันนี้นะคะแต่มันเป็นการประมวลทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะเหมือนกับการเห็นบาดแผลใหญ่เนี่ยว่าจะเกิดจากใบพัดไหมแน่นอนมันไม่เหมือนแต่ก็ไม่ได้แปลว่าไม่ใช่ นะคะหรือใช่แปลว่าจะต้องตรวจอย่างอื่นแต่วันนี้เรามาดูร่วมกัน จากทุกมหาวิทยาลัยมีจุฬานะคะรามาแล้วก็ธรรมศาสตร์แล้วก็สถาบันนิติเวชเราเห็นบาดแผลเฉพาะแต่ทุกคนห้ามถาม มันเป็นเรื่องในคดีค่ะ แต่ว่าผ่านไปก็คือให้พนักงานสอบสวนช่วยกรุณามาคุยกับคุณหมอ เพื่อที่จะเอาไปดูว่ามันเกิดจากอะไรมันมีลักษณะเฉพาะ ที่น่าจะหาได้ว่าเกิดจากอะไรซึ่งตัวนี้ไม่ใช่แผลใหญ่นะ เป็นแผลอื่นเพราะฉะนั้นรบกวนสื่ออย่าลงไปในรายละเอียดแต่บอกว่าการมาดำเนินการในครั้งนี้ มันทำให้ได้ประเด็นแล้วก็ต้องขอบคุณการชันสูตรครั้งแรกที่ชัดเจนว่าแผลใหญ่เกิดขึ้นก่อนเสียชีวิต ปัสสาวะดูจากรูปถ่าย ที่สถาบันนิติเวชได้ดำเนินการถ่ายไว้อย่างละเอียด แล้วก็ชัดเจนค่ะว่า กระเพาะปัสสาวะเนี่ยมันไม่ได้เต็ม แต่มันก็บอกอะไรไม่ได้ค่ะ มันบอกอะไรไม่ได้เนื่องจากศพมันก็เน่า เพราะฉะนั้นในทางนิติเวชทุกคนต้องเข้าใจว่า มันไม่ได้เห็นปั๊บบอกได้ว่าใช่หรือไม่ใช่ วันนี้แล้วถ้ายังไม่เชื่อเราก็ไม่จะพูดว่ายังไงแล้วล่ะเนาะแล้วก็อย่าไปตำหนิคุณไทยค่ะ คุณไทยก็รักแตงโมแล้วก็อาจจะเห็นศพในสภาพที่ตามันปูดมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยแซบโชว์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าเมื่อสักครู่นี้หลังจากที่เราได้ฟังผลการชันสูตรนะคะ
ค่ะ
จากคุณหญิงหมอไปแล้วนะคะ เราก็ได้มีคือต้องบอกว่าเขาก็มีการมุ่งหาคำตอบนะคะจากร่างกายของแตงโม
ค่ะ
ซึ่ง ที่มีการชันสูตรที่มีการดูเนี่ยนะคะก็จะประกอบไปด้วยศีรษะโดยรอบใบหน้าลำคอที่สวมสร้อยนะคะ แล้วก็บริเวณหน้าอกใต้ลำคอ บริเวณบาดแผลที่ขานะคะ แล้วก็บริเวณน่องและข้อพับสองข้าง เล็บมือแผ่นหลังหลอดลมอวัยวะเพศนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันเสียชีวิตนะคะ ตลอดจนข้อสังเกตบางประการที่เพิ่มเติมนะคะ เพื่อให้ทุกอย่างมันคลายข้อสงสัย
ใช่นะคะคุณหญิงหมอท่านก็แถลงแล้วก็หลังจากที่ท่านได้ร่วมสังเกตการณ์เนี่ยนะคะในการผ่าชันสูตรนะคะรอบ2เนี่ยท่านแจ้งว่าลูกตาเนี่ยเป็นปกตินะคะแต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงหลังการตายที่ขึ้นมาจากการจมน้ำนะคะทำให้เกิดความเข้าใจผิด ซึ่งหมอเนี่ยได้ดูภาพทั้งหมดแล้วนะคะนอกจากนี้เนี่ยหลายๆคนที่สงสัยว่าฟันหักฟันยังอยู่ครบนะคะแล้วก็ไม่มีรอยช้ำในช่องปากแล้วก็ใบหน้าหนังศีรษะไม่แตกนะคะกะโหลกก็ไม่มีรอยช้ำนะคะและทั้งหมดเนี่ย หมอบอกว่า หมอดูตามผลชันสูตรยืนยันว่าไม่ได้มีใครบังคับให้หมอพูดด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ส่วนด้านกระดูกนะคะ แล้วก็รอยแผลตามร่างกายนะคะ ก็ดูจาก CT สแกนทั้งหมดนะคะ ไม่พบการหักหรือว่าการบิ่นของกระดูกแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าต้องรอผลจากการรายงานจากแพทย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อไขปริศนาทั้งหมดค่ะ
นะคะก็อันนี้ก็ต้องรอ เวลานิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของผลชันสูตรบางส่วนที่ยังไม่เรียบร้อยก็ให้เวลาเจ้าหน้าที่เขาทำงานกันนิดหนึ่งแต่ล่าสุดเมื่อเช้านี้ตะกี้นี่เลยพี่ธัญญา
ค่ะอือฮึ
เป็น Talk of the Town ขึ้นมาในเรื่องกรณีของทนายแม่ของคุณแตงโมเนี่ยนะคะ
ค่ะ อือฮึ
ก็คือทนายกฤษณะ
ค่ะ
เขาบอกโดนปลดแล้วโอ้เมื่อเช้าบอกว่าโดนข่าวว่อนเลยบอกโดนปลดแล้วแต่ว่าตอนนี้จริงๆต้องชี้แจงอย่างนี้นะแม่แจ้งว่าแม่ไม่เคยพูดนะคะว่าปลดเลย
โดนแล้วค่ะ ค่ะ
นะคะคุณแม่แค่เปลี่ยนให้ทนายเดชาเนี่ยมาเป็นทนายของแม่ในคดีแตงโม ส่วนทนายกฤษณะเนี่ยให้ไปช่วยทนายเดชาที่ออฟฟิศเท่านั้น
ค่ะ
ไม่ต้องออกมาสัมภาษณ์ใดๆไม่ต้องไปเดินเอกสารหรือไม่ต้องไปโรงพักนะคะ
ค่ะ อือฮึ
ให้ทนายเดชาเนี่ยเป็นคนที่สั่งการเพียงแค่คนเดียวส่วนจดหมายเนี่ยที่มีการแต่งตั้งทนายกฤษณะตั้งแต่แรกเนี่ยนะคะคุณแม่ก็บอกว่าให้ยกเลิกไป
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนก็ถามถึงสาเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นั่นน่ะสิเกิดจากอะไร
นะเขาบอกว่าเพราะว่าไปขัดคำสั่งของคุณแม่คุณแม่บอกแล้วว่าห้ามไปออกรายการห้ามไปสัมภาษณ์อะไรที่ไหนทั้งที่จริงๆเนี่ยมันไม่มีอะไรให้พูดแล้วแต่ทนายกฤษณะก็ยังไปออกรายการไม่หยุดแล้วก็ไปพูดในเรื่องของคดีความแตงโมทั้งนั้นแหละซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรนำออกไปเผยแพร่
อา ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะและที่สำคัญคือเวลาที่ทนายกฤษณะไปโรงพัก
อืม
นายตำรวจใหญ่ๆเนี่ยบอกเลยว่าไม่ happy เลยเพราะว่าทนายกฤษณะเนี่ยเพิ่งเรียนจบมาแค่2 ปีกฎหมายก็ยังไม่แม่นตำรวจบอกกับคุณแม่ว่าตำรวจไม่
อืม
happy
ค่ะแล้วอย่างงี้ก็คือทนายกฤษณะก็ต้อง work from home ถูกต้องไหมคะ
ก็น่าจะต้อง work from home
ค่ะ
ก็คือไม่ได้ถูกสั่งปลด
ก็เดี๋ยวเรา <chuckles>
แต่ก่อนหน้านั้นทนายกฤษณะบอกว่าถ้าคดีแตงโมเนี่ย ไม่ได้ทำ ผมยอมเอาชีวิตผมเข้าแลกเลย
อ้าวแล้วอย่างนี้ยังไงล่ะทนายกฤษณะ <chuckles>
ก็น่าจะสิ มันก็ เป็นอะไรที่ทำให้เราก็จะต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าอ๋อไม่ได้ปลดแต่ให้ทำงานเอา
ค่ะ
work from home
work from home
คำวัยรุ่นดี
เนาะกำลังฮิตกันสมัยนี้นะคะ
นะ work from home อยู่จะน้อยใจไหมหรือว่าจะยังไงนะคะเราก็ต้องติดตามกันต่อไปแต่แน่นอนที่สุดค่ะในเรื่องข่าวของน้องแตงโมทางคุยแซ่บเองเนี่ยก็จะติดตามมา อัปเดตให้คุณผู้ชมนะคะได้รับทราบกันเป็นระยะระยะจนกว่าความจริงจะพิสูจน์ได้นะคะ
ค่ะเอาละค่ะตอนนี้
ดูรายการคุยแซ่บโชว์จบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ